สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล AFC U23 ระหว่างทีมชาติไทยของเรากับซาอุดิอาระเบียนะครับถือว่าเป็นนัดที่ 2 ของกลุ่ม 4
ไปดู11คนแรกของทั้งสองทีมครับทีมชาติไทยนะครับวันนี้ในระบบ 4-2-3-1 ครับฝั่งของซาอุดิอาระเบียนะครับ ผู้รักษาประตูวันนี้เป็นโมฮัมหมัดอัลอัฟซี่นะครับ
เกมเริ่มหรือว่า ก็เบาแรงเมื่อพวกตัวรุกเองเสียบอลช่วยกันไล่นะครับทำให้เกมรับของเราก็เหนียวแน่น
หลังในเกมที่พบกับอิรักนะครับ
จังหวะนี้ไม่มีธงนะครับเขาทะลุขึ้นมาโอ้ทางเท้าอุ้ยนายทะลุมาต้องล็อกแย่ไว้ได้โดยวรินทร์ ดูว่าจะมีธงหรือไม่แต่โอ้ถ้ามีธงไม่ธงจะเจ็บฟรีเลยครับขึ้นได้
เยอะมากครับใช่ครับ คือสุดท้ายเนี่ยเรื่องของ delay flag เองก็ แหมบางจังหวะก็ส่งผลอันตรายกับ
ขึ้นที่โมฮัมเหม็ดแหละครับ โมฮัมเหม็ด โยกหลอกแล้วไหลทะลุช่องให้กับทางไฮไทม์เปิดมาลูกนี้ชาร์จ 1-0 แล้วโดย ไฮมานยาย่าครับโอ้โห
รวดเร็วมากนะครับ4 นาทีครับ การเข้าทำของทางซาอุดิอาระเบียสำเร็จอย่างรวดเร็วเลยครับ โอ้บอลออกจากด้านข้างซึ่งก็เกมที่แล้วก็เจาะทางด้านทาจิจากฝั่งนี้นะครับ โอ้สกิดลูกนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ เราเสียประตูแรกในทัวร์นาเมนต์นี้เรียบร้อยครับ โคสระนี่ ทำหน้าเสียดายเลยนะครับ ไม่มีธงครับจังหวะนี้โอ้โหเปิดยัดเข้าไปของทางฝั่งของไฮไทม์ครับ แล้วดูจังหวะสกิดบอลนะครับเปลี่ยนทางตรงนี้ จากจังหวะของโมเมดก่อนนะครับ ที่ทะลุให้กับไฮไทม์แล้วก็ ถึงบอลก่อนทางทรงวุฒินะครับ เตะมุมครับเล่นสั้นมาแล้ว
ถูกบอลย้อนมาให้ไอมันเปิดมาเปลี่ยนทาง เปลี่ยนไม่ถึงครับตัวนี้ของทางลายานอาเมด
นัดที่แล้วก็ได้ประตูจากลูกเตะมุมและเล่นสั้นแบบนี้ครับฝั่งนี้ด้วยครับ เล่นสั้นแล้วก็เป็นซ้ายของทาง
วลิต ไหลต่อให้เชื้อศักดิ์โฉบเอาโฉบมาทั้งสองมาแล้วบอไม่ถึงครับ แค่เตะมุมของเราครับ
ครับว่ากันพลมาข้างหลังเคลียร์เอาชัวร์ไว้ก่อนเลยครับ
โดยไอมานแทงต่อตรงนี้วลิตผูกมาแต่เขาทายมาอีกทีนึงเขามาใหม่ บอไปถึงอาเมด ล้อมาแล้วซัดลูกนี้ เหล่าขวาไว้ได้ครับโสพลวิทย์ไม่ยาก
จังหวะตะลุยมาของอาเมดอัลกัมดี้นะครับนักเตะจากอัลอิติฮัด โยกหลอกแล้วยิงด้วยซ้ายครับ
อ่างมาที่วลิตได้ครับพื้นที่มีวลิต ไหลต่อ เอราวัน มาทางเสาสองให้กับทางกนพล เขาขวาไม่ได้ครับโดนหัวไหล่ ของเขาหรือไม่ โดนหัวไหล่เขา
เหมือนเป็นเตะมุมได้ขวาทางริมเส้นของ เอราวัณนี้ได้ลุ้นเลยนะครับ แล้วก็รูปร่างของกันพลเองก็กดดันโมเมดได้ดีมาก
ให้ไฟซาว เล่นทางแคบ ช่องนี้เขายังไปได้ อาเมด เปิด ส่งนิดคว้าไว้ได้เปิดลึกไปแล้ว เกม บุรเชษ เซบอลใหม่ที่โมฮัมเหม็ด ล็อกกับชิง 1-2 กันแล้วตรงนี้ได้ซัดโดนเสาเหลี่ยมนอกว่าดูบอลเขาชิงกันง่ายๆครับโอ้โห
มาแบบง่ายๆเลยนะครับ 1-2 แล้วหลุดเลยครับ ยิงด้วยขวาของทางโมฮัมเหม็ดอัลชามัตครับ ความโชคดีของเราคือบอลมันพุ่งไปชนเสา
โอ้เขาได้สวนด้วย ทางขวาไอมานแล้วคนให้บอลแล้วไปแล้วครับ เลือกตัวสองนู่นนี่ครับไปลื่น ซากาเลียซัดไม่มีอะไร
ว่าขึ้นมาน่ากลัวมากนะครับ
เอาที่ไฮมานแหละครับ ไฮมาน ไฟซาวขึ้นมา เขาให้บอลแล้วขยับทำทางนี่ครับมากองขังมาเป็นเสาแรกโอ้โห 2-0 เลยครับ ว่า ช่วงเวลาของครึ่งแรก
สำคัญจริงๆครับ จริงๆเราก็ช่วยกันมาโดยตลอดนะครับแม้ว่าพื้นที่ในจังหวะสุดท้ายของซาอุนี่มาอย่างต่อเนื่องก็ตาม กลายว่าเป็นตัวที่ทะลุเข้ามาอย่างอาเมดอัลกัมดี้นะครับ แล้วเลือกยิงเสาแรกเลยครับโอ้โห คนที่ตามมาเป็นสิทธานะครับ หลุดตัวประกบนิดเดียวนั่นเองครับ จังหวะของยาย่าที่ให้ทะลุมานี่โอ้โห เราต้องชมจังหวะการ ยิงยัดที่เสาแรกด้วยครับ นักเตะจากอัลอิติฮัดนะครับ อาเมดอัลกัมดี้ครับ
ชนพัฒน์เล่นไม่แม่นแล้วครับแล้วเขาจะสวนตรงนี้วรินทร์สอนได้ทัน สอนแต่ว่าคลงไม่ได้เขาเลยได้ล่อเป้าเลยครับ3-0ว่าจังหวะที่ เห็นลาดิฟแล้วครับ
โอ้โหวรินทร์ไป เหมือนไม่เสียดายบอลนะครับพยายามที่จะไปเก็บบอลเล่นแล้วไปเสียบอลในกรอบเขตโทษ โอ้โหนี้เป็น3เลยครับ ในช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับก่อนนะครับซึ่งวรินทร์ตรงนี้พยายามจะไปบังเล่นครับแต่ว่าโอ้ไปเสียจังหวะครับให้กับทางไอมานยาย่า แปะกลับมาให้กับทาง อับดุลลาราดีฟครับปั่นลูกนี้เนี่ยปัดได้เหมือนกันนะครับสำหรับโสพลวิทย์แต่ว่าโอ้โหบอลเนี่ยมัน หมุนหนีมือเข้าไปสุดท้ายไปชนเสาเข้าประตูไปครับ 3-0ครับ
มา ดูว่ากวาดได้ทางวาลิสครับเราดักเขาตับมาใหม่อีก เข้ามาใหม่ทางซ้ายเห็นช่องแล้วครับช่องมาดักกวาดแล้วไม่พ้นอันตรายโอ้โหลาดิฟมาเป็น ล้ำหน้าไปล้ำหน้าไปก่อน
ถ้าจะล้ำนี่น่าจะล้ำอาเมดอัลกัมดี้นะครับ เดี๋ยวดูครับ เพราะว่าราดีฟเองนี่ก็มองว่าเขา ไม่น่าจะล้ำ นี่ครับหมายเลข11 นู่นนะฮะ
เนี่ยครับ
บอลที่จะไปหา ทางฝั่งของอาเมดแล้วครับ พอ
ครับดูคุยแล้วว่าจะว่าอย่างไร คุยกันแล้ว โอ้โหเป็นประตูครับ 4-0 ครับ
ที่ เราเห็นเนี่ยก็ ชิสนุพงศ์ก็ต้องสกัดแหละครับเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมีทางอาเมดอัลกัมดี้มาแล้ว
ทำไมสกัดปล่อยเขายิงก็ล้ำหน้าไปแล้ว
ล้ำหน้าใช่ เดี๋ยวไปหาคำตอบกันต่อแล้วกันนะ <laughs> ว่าลูกนี้ ผู้ตัดสินไปมองเหลี่ยมไหนว่าไม่ล้ำนะครับ
คนตรงนี้ เอราวัณคลึงบอลแล้วเปิดปิน <laughs> ผิดเหลี่ยม มันผิดเหลี่ยมครับ
เห็นเป้าแล้วนะครับข้างในนี่มีธีรศักดิ์รออยู่ครับ
มีลาที่ทำทางตัวขวาก็มี บอลถึงซิยัต ไหลต่อ ไฮไทม์ได้ซัดแล้วครับข้ามคาน
จังหวะยิงตรงนี้ของไฮไทม์เอซีรีส์ครับไทม์อาซีรีส์จากอัลอาลีนะครับ เราไม่เห็นว่าชุดนี้ของซาอุดิอาระเบียนี่โอ้โหเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีประสบการณ์ระดับทีมชาติชุดใหญ่หลายคนนะ
ที่โมเมดล่ะครับ โมเมด เลือกเปิดมาทั้งสองโอ้โหโล่งๆของทางซาเล่หาช่องแล้วซัดเสาแรกติดบล็อกของทางวาลิสครับ
ข้ามมานี่โล่งเลยนะครับทีว่าจังหวะจี้เข้าหานี่วลิตเองยังไม่หลงครับ มีเวลานะครับ ก็ต้องชมวลิตเองครับที่ยืดขาสกัดไว้ได้
ย้อนหลังซิยัตแต่ก็เชื่อมกันได้อยู่ขวา ให้น้ำเปิดมาแล้วให้กับทางซาเล่ตรงนี้จ่อๆของลาดีฟก็ 5-0 เลยครับโอ้โห
เป็นแฮตทริกของ ทาง ราดีฟด้วยนะครับ โอ้โหเกินต้านจริงๆครับวันนี้ ทีมชาติไทย สิ่งสำคัญคือวิธีการของซาอุดิอาระเบียแล้วก็ แนวทางการเล่นของพวกเขานี่มีความมุ่งมั่นตลอด ทุกนาทีครับจังหวะขึ้นเกมมานะครับ ซาเล่ให้มาที่ฮันไทม์แล้ว บอลเนี่ยมาเข้าทางพอดีนะครับจังหวะของซาเล่ที่เหมือนจะล็อกมาเพื่อที่จะยิงเองนะครับ จริงๆตรงนั้นผู้เล่นของเราเองก็ มีสิทธาอยู่ใกล้ๆนะครับ แต่ก็
เราเข้าไม่ชิด
โอ้ด้วย ใช่ครับ
เราเข้าไม่ชิด
เราค่อนข้างห่างมากนะครับในการประกบตัว
ไปซาวแทงให้ดูว่าจังหวะตรงนี้ พิสดา ยังเบียดได้ บอลเดีขึ้นมาไม่มีใครครับเขามาเก็บจังหวะ2ได้โดยไฟซาวเปิดมาใหม่เปิดมาโชว์ของทางซาเล่
ดูจังหวะ บอลแรกดีมากนะครับแล้วก็หลอกทางด้านของทรงวุฒิจนหาจังหวะจบได้ ในกรอบมีราดิฟ
เป็นชิษณุพงศ์แล้วครับ ทะลุก็จริงแต่ว่า เขายืนตั้งสองรออยู่แล้วก็ยังตีไข่ไม่แตกครับ
โอ้เป็นอ้อมกำแพงนะครับ
แล้วก็จบเกมเป็นว่าเป็น5-0นะครับ
แล้วก็ ซาอุได้ประตูจากไอมันยาย่าครับแล้วก็อาเมดอัลกัมดีครับ แล้วก็แฮตทริกของ อับดุลลาราดีฟครับ 5-0 ที่ซาอุดิอาระเบียเอาชนะไทยนะครับทำให้พวกเขาเก็บ 6 คะแนนเต็มครับการเข้ารอบของเขาสดใสเหลือเกินก่อนที่จะพบกับอิรักในเกมสุดท้ายส่วนไทยก็มี 3 คะแนนในมือนะครับเกมนัดสุดท้ายจะพบกับทาจิกิสถานในวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 4 ทุ่มครึ่งครับยังลุ้นทีมชาติไทยของเราเข้ารอบต่อไปได้ครับในศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับให้กำลังใจกันทางทรูวิชั่นเหมือนเดิมนะครับ
สมัครทางออนไลน์สแกน หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โทร 02 700 8000 กด 3